ครับผมวันนี้ก็ทำบุญกลางหมู่บ้านอำเภอพิชัยหน้าธานีนะครับ ท่านอบตชัยยะท่านได้มากราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่หมู่บ้านนี้นะครับที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนับถือนะครับ ก่อนที่จะไป ใส่บาตรทำบุญที่กลางหมู่บ้านนะครับ แล้วก็วันนี้มี เสริมชะตาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับผม นะครับนี่ฮะ ท่านอบต อวยพรปีใหม่ให้กับชาวหมู่บ้านพิชัยนะครับ
ครับก็ขอให้พี่น้องชุมชนหน้าสถานรถไฟพิชัยและพี่น้องบ้านเหนือวัด ในนามสมาชิกอบตหมู่ที่ 3 ก็ดีใจครับ พี่น้องได้มาร่วมงานบุญ มหาสงกรานต์วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ
บุญใหญ่
ผู้สูงอายุ
ครับผม
แห่งชาติด้วย แล้วก็เป็นบุญใหญ่ด้วยทำบุญไหวพระด้วย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่เฉพาะหน้าสถานีนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านจงประสบ สุข มีโชคมีชัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจังไรไม่มีในตัวท่าน สาธุสาธุ
ครับท่านอบตได้อวยพรปีใหม่ไทยให้กับทุกคนแล้วครับในหมู่บ้านและกลางใจหมู่บ้านนะครับ ตั้งแต่เรียนหนังสือครับเราก็ได้มา ทำบุญกลางใจหมู่บ้านนะครับ และสาธุชนมากมายนะฮะ ครับผม นะครับ สวัสดีครับ คุณนายสวัสดี เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนลง YouTube ก่อน <laughs> นะครับ นะ เอ้ย
ครับก็ขอบคุณนะครับก็พี่น้องประชาชน
ประชาชนเริ่มมาทยอยมาครับ
ทยอยนำอาหารข้าวหวานมาเรื่อยๆนะครับวันนี้
กำลังทยอยมา
มี พี่น้องประชาชนนะครับหลายท่านหลายนาม
สวัสดีครับปีใหม่ไทยนะสงกรานต์ไทยที่ 13นะ
ต้องตักข้าวไว้บนจานทุกครั้ง
วันนี้ทำบุญ กลางบ้านกลางสถานีพิชัยนะครับ
เดี๋ยวตักเลยไหม
อำเภอพิชัยหมู่บ้านอำเภอพิชัยหน้าธานี
ถวายไปแล้ว
คือกำนันบอยครับ
ถวายไปแล้ว
เสียออกครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านสจ พิสารปั่นวงก่อสจป้ายแดงใหม่ๆคิดว่าไม่มาแล้วโทรหา คิดว่าไม่มาแล้วเนี่ย ไม่มาโกรธเลย
สงกรานต์ครับมีของแปลกวันนี้
ขอให้รวย
หมอเบนผมนี่เลี้ยงผมนะครับ
ขอให้รวย
ปีนี้ผมไม่มีเท่าเขาวันนี้เขา
ไม่เป็นไรปะดอกขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยเราอวยพรอยู่แล้ว
ขอให้รวย
นี่ปีนี้หมอเบน
ดูในไลน์ไหมดูในไลน์ผมส่งให้นะ
อ่าฮะเอานี่ดีมากครับขอให้รวยๆนะเพื่อนนะโอ้โห เสียดาย ทำบุญกลางหมู่บ้าน วันปีใหม่ไทย 13 เมษายนนะครับ กลางหมู่บ้าน
วันนี้ก็ดีใจอบอุ่น
พี่น้อง มาร่วม
นี่ก็ผู้ที่มาทำบุญกลางใจหมู่บ้านของอำเภอพิชัยนะครับ นี่นะฮะสาวๆสวยๆนะครับ นี่ไม่ใช่ใครนี่ญาติกันนะ ญาติกัน
สวัสดีค่ะ
ก็มีทำบุญกลางหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
ก็มาจากกรุงเทพเหรอ
ค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาได้2-3 วันแล้วค่ะ
ไปทำอะไรอยู่กรุงเทพอ่ะ
ทำงานค่ะ
ทำงานรวยไม่ต้องทำแล้ว
พิธีมอบ
สาธุขอให้
ผ้าขนหนูเนาะผ้าขนหนูอาบน้ำผืนใหญ่
ครับ
ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ น่าจะได้ทุกคนเนาะ60 ผืน
ยายล่ะ
คุณเบนถอยมาหน่อยดิคุณเบน
สสมา
คุณเบน เบนชลาทิศอ่ะ
สสได้มา
เป็นงาน
ท่านสส
เรื่องงานเนาะก็เลย
สส
มีโอกาส
พรรคเพื่อไทยนะครับได้มาร่วมทำบุญกลางหมู่บ้านนะครับ มาอวยพรปีใหม่ให้กับชุมชนพี่น้องชาวอำเภอพิชัยนะครับหน้าสถานีนะครับ ท่านสส
เล่นน้ำกันเด็กของน้ำเล่น
สสลูกชายของสุรศักดิ์เล็กอุทัยนะครับ
ก็ โอกาส
นั่นท่านอบตชัยยะศรีวิชัย
ไทยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ ขับขี่ปลอดภัยนะครับไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัย ถ้าใครมีอะไรอยากจะฝาก กับผมนะครับมี